ช้างครับเอามือขึ้น กวาง
อืมโคตรชัดอะกวาง
แล้วก็คนครับเอามือออกคำตอบใครได้ยินใครกัน ช้างหรือกวาง
กวาง
กวาง
เพราะอะไร
เขาของผมผมพอพอรู้สึกมันมันสโคปให้มัน
มันโฟกัส
ให้เฉพาะจุดใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ กวางหูเขาเป็นกรวย
อืม
เวลาเขาได้ยินเขาจะได้ยินเฉพาะจุด
อืม
กวางหมาแมวเวลาเขาได้ยินเขาจะหันหูไปที่ที่เขาได้ยิน
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
สังเกตไหม อ่าเพราะฉะนั้นแต่ช้างอ่ะใบหูที่กว้างครับเขามีไว้เพื่อระบายความร้อน แต่ช้างใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำในการสื่อสารด้วยเนาะมันก็จะแบบไม่ค่อย
มัน มันเป็นเพราะเขาถูกล่าด้วยป่ะ
ถูกต้องเขาเป็นเหยื่อด้วยใช่ครับเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมเพราะมันจะเลยเขาจะได้แบบ
การฝึกอะไรพวกนี้ครับ มันทำให้เรารู้ว่า
อืม
เสียงเสียงที่เราได้ยินใกล้หรือไกล
อืม
พอประเมินสถานการณ์ได้ เสียงที่เราได้ยิน เสียงน้ำหรือเสียงลม
อืม
เสียงน้
อ่ะเสียงเริ่มจางไปแล้ว
ำอืม
ระดับความดังเริ่มลดลง
อืม
แสดงว่าคือลม
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าน้ำอ่ะมันจะมีความถี่ที่คงที่เนาะ
อ๋อ
มันจะไม่แบบมีกราฟขึ้นสวิงขึ้นสวิงลง แต่ถ้าลมมันผ่านมาวูบนึงไว้ดัง
อืม
นั้นบางคนแบบใช้แบบหลงป่าเฮ้ยฉันได้ยินเสียงเฮ้ยเสียงน้ำเสียงน้ำตามเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆสรุปคือเสียงลม
อ๋อมันคือ